สุดยอดครับ กรอบมาก กรอบมากครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา ทอดถั่วนะครับ ทอดถั่วที่ ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ใช้ อุปกรณ์ นิดหน่อย อุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี วัตถุดิบนะ ก็เป็นถั่วครับ ถั่วลิสง ครึ่งกิโลนะครับ เป็นถั่วลิสงเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็เราจะใช้น้ำมันพืช เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เกลือนะครับ ทั้งหมดแค่นี้เองครับ ก่อนอื่นก็เปิดไฟ ครับ เปิดไฟต่อไปครับ น้ำมันพืชครับ ก็ ใส่ปริมาณ พอสมควรครับ นี่เลย ไม่ต้องเยอะถึงขนาดต้องท่วมนะครับ เคล็ดลับของการทอดถั่วนะครับ คือ เราจะต้องคนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยห้ามไม่ให้ถั่วเนี่ยอยู่นิ่งๆ เป็นอันขาดนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ คนไปเรื่อย ก็ คนไปเรื่อยครับ คนไปเรื่อยจนกระทั่ง ถั่วเปลี่ยนสีนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราจะ คนไปอย่างนี้นะครับ คนไปเรื่อยเพื่อที่จะ สลับถั่วที่อยู่ด้านบน นะครับไปอยู่ด้านล่างถั่วที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าคนไปแล้วเจออันที่เป็นลา แล้วก็เอาออกครับหรืออันที่เป็นถั่วดำๆไม่ไหม้ โอเคไปเรื่อยครับ พอถั่วมันเริ่มแตก แล้วแบบนี้นะครับได้ยินเสียงแตกนะครับให้เบาไฟลงครับ เบาไฟลงนะครับ เบาไฟให้เป็นไฟแบบนี้นะครับ เบาไฟลงนะครับ แล้วคนต่อไปครับต่อไปเรื่อย ครับตอนนี้ ความร้อนนะครับก็แทรกเข้าไปใน ตัวถั่วแล้วนะครับ ก็เริ่มแตกนะครับ อย่าหยุดคนเคล็ดลับคืออย่าหยุดคน ถ้าหยุดคนเมื่อไหร่ถั่วจะไหม้นะฮะ อย่าให้ถั่วไหม้ มันจะไม่น่ากินนะครับ ถ้าเรา กะไม่พอหรือเรารู้สึกว่ามันสุกแล้วเนี่ยเรายกลงเลยถั่วมันไม่สุกครับมันจะไม่กรอบนะครับ มันจะเหนียวเหนียวแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่หอม แต่ถ้าเกิดว่าเรา คั่วไปได้ ระยะของมันนะครับก็คือมันสุกแล้วเนี่ยมันมี สีเปลี่ยนออกจะเป็นสีเหลือง นิดหน่อยแต่อย่าให้เข้มมากนะครับถ้าเข้มมากไหม้มันจะขมนะครับ ไปเรื่อยนะครับพอเริ่มอ่อนลงเราก็เพิ่มไฟครับเพิ่มไฟให้มันติดแบบนี้เปิดไฟแรงเหมือนเดิมนะครับ ไฟแรงเหมือนเดิม ไฟแรงนะครับ ถั่วลิสงเม็ดเล็กจะสุกง่ายกว่าถั่วลิสง เม็ดใหญ่ แต่ก็ใช้วิธีการไม่ต่างกัน นะครับในคลิปที่แล้วเราคั่วถั่วเม็ดใหญ่ไปแล้ว นะครับถ้าใครเอาไปลองทำดูก็ น่าจะไม่ผิดหวังนะครับวันนี้เรา ลองถั่วลิสงเม็ดเล็กนะครับซึ่งการทำนั้นไม่ยากเลยนะครับใช้เวลาไม่นานด้วย แล้วก็ได้ถั่วอร่อยๆไว้กินที่บ้านเก็บไว้ได้นานด้วยครับ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับเอาให้พอมันเย็นแล้วก็ใส่กล่องได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ เริ่มสุกแล้วนะครับ พอเราเปิดไฟแรงปุ๊บถั่วก็จะ เริ่มแตกอีกเหมือนเดิมนะครับสังเกตสีของถั่ว ยังขาวอยู่เราก็คั่วไปเรื่อยครับ คั่วไปเรื่อย นะครับ ยังไม่พอนะครับสังเกตนะครับนี่นะครับ ยังนะครับ หลายคน เอาถั่วไปคั่วโดยที่ไม่ใส่น้ำมันก็จะได้ถั่ว อีกรูปแบบหนึ่งก็เรียกว่าถั่วคั่วนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกของการกินถั่ว อีกรสชาติหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เราอาศัยน้ำมันเป็นตัวที่กระจายความร้อนให้กับถั่วเนี่ยได้ทั่วๆกัน นะครับทำให้ถั่วออกมาสุกเท่ากันหมดนะครับแล้วก็กรอบทั้งเม็ดเลย นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่าลืมเตรียมกระชอนกรองน้ำมันนะครับ เตรียมกระชอนกรองน้ำมันด้วยนะครับ ตอนนี้สีของถั่วเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ สีของถั่วเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็เบาไฟรอบนึงครับเบาไฟรอบหนึ่งนะครับเบาไฟรอบหนึ่งคั่วต่อนะครับ สังเกตนะครับสีถั่วเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ยังครับยังไม่ได้นะครับ นิดนึงครับนิดนึง เบาไฟแล้วเร่งไฟอีกรอบครับ เร่งไฟอีกรอบนึงเร่งไฟอีกรอบนะครับทีนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วเร่งไฟรอบสุดท้าย นะครับ อย่าให้ไหม้นะครับอย่าให้ไหม้ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ น่าจะสุกแล้วสังเกตถั่วที่เม็ดสีขาว นะครับเม็ดสีขาวนี่ก็จะออกเปลี่ยนสีแล้ว นะครับเปลี่ยนสี เราจะไม่ให้สุกไม่ให้มันเป็นเหลืองมากนะครับเพราะว่าตอนที่เราตักออกไปแล้วเนี่ย เขาความร้อนเขายังอยู่กันในเม็ดถั่วนะครับมันจะสุกต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานมันจะไม่ดีมากนะครับมันจะขมนะครับ โอเคครับประมาณนี้ โอเคครับได้แล้วนะครับก็เริ่มตัก ได้เลยนะครับ เพื่อกรองน้ำมันออกนะครับ ปิดไฟนะครับ ครับเราจะพักไว้ให้น้ำมันมันออกอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาออกมาแล้วครับก็เราก็จะพักให้เขาเย็นสักนิดนึงนะครับก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันมันออกอีกนะครับให้น้ำมันเนี่ยออกไปอีก ตอนนี้เราก็ จะเอาถั่วนะครับมาใส่จานนะครับ ท่านผู้ชมจะเอา พัดลมช่วยเป่าให้กระจายความร้อนก็ได้นะครับ นี่เราก็จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งถั่วก็จะสุกเพิ่มไปอีกนะครับถั่วก็จะ มีความร้อนอยู่ในตัวเขาอยู่ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีไป ออกจะสุกเพิ่มไปอีกก็จะสีเข้มขึ้นนะครับ สีเข้มขึ้นเราดูแล้วเนี่ยสีเข้มขนาดนี้ น่าจะโอเคแล้วนะครับไม่ให้ไหม้นะครับถ้าออกสีเข้มมากกว่านี้เขาจะไหม้นะครับ ถ้าไหม้แล้วมันก็จะไม่อร่อยมันจะขมนะครับต่อไปครับเราจะใช้เกลือนะครับ โรยเลยครับ โรยเยอะได้ไม่เป็นไรครับพอตอนทานเนี่ย ไม่ติดเยอะหรอกครับ จะไม่เค็มมากนะครับ ก็ โรยนะครับ เกลือนี่ก็จะช่วยดูดความร้อนนะครับเขาก็จะหยุด ที่จะสุกต่อเขาจะไม่สุกต่อ ครับหลังจากที่ เราโรยเกลือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เสียงเขายังเปรี้ยปะเปรี้ยปะอยู่เลยนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับถั่ว ทอดนะครับแสนอร่อย โอเคครับตอนนี้เรารอให้ เย็นนะครับพอเขาเย็น เสร็จแล้วก็เอาเก็บใส่กล่องนะครับปิดไว้ปิดฝาไว้นะครับเก็บไว้ได้นานนะครับ แต่เชื่อว่าอยู่ไม่นานหรอกครับ เพราะมันอร่อยครับ เก็บไว้ไม่นานหรอกครับอร่อยครับ สุดยอดครับกรอบมาก กรอบมากครับท่านผู้ชม ลองทำดูครับ รับรองว่า มันจนหยุดไม่อยู่จริงๆกินได้ตลอดครับ ไว้ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ก็จะมีเคล็ดลับ อะไรที่เกี่ยวกับอาหาร ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ